ในช่วงสงกรานต์ก็ อยู่บ้านครับ อยู่บ้านอยู่กับครอบครัวครับ ก็ไม่ต้องออกไปไหนเพราะว่าช่วงนี้มันระบาดเยอะอยู่ครับ
ก็อาจจะไม่ไปในสถานที่เสี่ยงหรือคนเยอะๆนะครับหรือว่าถ้าเรามีความจำเป็นที่เราต้องไปอะครับเราก็อาจจะมีการป้องกันโดยการที่สวมหน้ากากตลอดเวลาแล้วก็ล้างมือแล้วก็รักษาระยะห่างอยู่ตลอดเวลาครับ
ปีนี้ก็แบบกลับไปทำบุญอะไรอย่างนี้กับครอบครัวก่อนนะคะ แล้วก็ ปีนี้ก็งดเล่นน้ำกันไปก่อนเพราะว่าคนมันน่าจะแออัดปีนี้เน้นทำบุญดีกว่าหนูว่า
นะครับก็อยากให้ทุกคน หมั่น social distancing รักษาระยะห่างนะครับแล้วก็หมั่นล้างมือแล้วก็สำรวจตัวเองบ่อยๆนะครับว่าแบบไปจุดเสี่ยงจุดตรงไหนบ้างครับผมก็อยากให้ทุกคน ร่วมด้วยช่วยกันรักษาให้โควิดหมดไปครับผม
สำหรับกลุ่มกำลังของนักเตะนะครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นักเตะทีมชาติไทยนะครับ คว้าชัยชนะมาให้ได้ครับผม
นักเตะไทยสู้ๆนะครับเป็นความหวังของประเทศนี้นะครับผมส่งแรงใจให้ครับผม
ก็ขอให้นักฟุตบอลทีมชาติไทยทุกคนนะครับทำให้เต็มที่แล้วก็ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับยังไงเราก็สู้ให้สุดความสามารถนะครับ
อยากให้แฟนบอลทุกท่านนะครับก็เราอาจจะไปดูไม่ได้เนาะแต่ว่าเราสามารถให้กำลังใจเขาได้นะครับผ่านทางทีวีหรือว่าผ่านทางโซเชียลต่างๆนะครับก็อยากให้ทุกคน ให้กำลังใจกันนะครับอยากให้นักเตะนั้นเข้ารอบไปสู่รอบลึกๆได้เหมือนกันนะครับก็อยากเห็นบอลไทยไปเมืองโลกเหมือนกันครับผม
ทีมชาติไทยสู้สู้สู้